นักชกหนุ่มหน้าใหม่จากออสเตรเลียครับมาเจอกับหนุ่มหน้าใหม่จากไทยเช่นเดียวกันครับแต่ว่าออสเตรเลียสูงกว่านักมวยไทยเกือบ 20 เซนติเมตรครับคุณผู้ชมครับจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับนี่ครับเปรียบเทียบอายุนะครับ20 กับ 21 ครับพิกัดน้ำหนักครับเราหนักกว่าเล็กน้อยครับสถิติในการชกก็พอๆกันนะครับเราชกมากกว่า 1 ไฟนะครับนี่คือการเจอกันระหว่างนักชกจากออสเตรเลียครับแอนดรูว์มิเชลครับเจอกับทางของดัสกรสาธรนะครับผม น้องดัสกรสาโอเปรียบเทียบครับเห็นไหมครับแหมเขาสูงกว่าเราเยอะมากครับเกือบ 20 เซนครับคุณผู้ชมครับโอ้ต้องมาดูว่าความสูงจะมีผลอะไรอย่างไรครับ น้องดัสกรนะครับนี่คือหนุ่มชาวไทยครับที่ไปอยู่ที่ออสเตรเลียตั้งแต่ยังเด็กครับน้องเป็นคนอำเภอภูหลวง จังหวัดเลยนะครับ นี่ครับก็ถือว่าเป็นชาวออสเตรเลียแล้วกันนะครับก็เป็นชาวไทยนี่แหละครับที่ไปอยู่ออสเตรเลียนะครับ เอาละครับก็ น้องเพิ่งเข้ามาชกมวยไทยได้ไม่กี่ไฟครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งผลงานที่เรียกว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับเจอกับนักชกที่โอ้สูงยาวกว่าครับ เป็นรายการที่หน้าใหม่เจอหน้าใหม่ทั้งคู่นะครับ ใหม่ทั้งคู่นะครับ เอาละครับมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นปันปลือครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเจทีวีครับนี่ก็ช่องพามวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้ครับหนึ่งเดียวช่องนี้โค้ชเจทีวีครับหนุ่มเมืองเลยครับ หนุ่มเมืองเลยไปอาศัยอยู่ไกลที่ออสเตรเลียครับเจอแข้งซ้ายครับแหมเปิดมาเลยครับมิเชลผมจังหวะนี้ ขวาไปครับทางด้านของดัสกรทีขวาครับดัสกรครับแข้งขวาครับ แลกกันเข้าไว้ครับไม่มีวันไม่มีกลัวอยู่แล้วครับดูท่าทางว่าจะร้อยอย่างแน่นอนครับนี่ก็ช่องพามวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้ครับหนึ่งเดียวช่องนี้โค้ชเชทีวีครับหมัดขวาครับแล้วเจอกวาดลงไปครับโอ้โหขวิดตรงหน้าขมำความตรงเลยครับทางด้านของมิเชลผู้นี้ครับ เทียบเดินเข้าหาครับ สาดแข้งมาสาดแข้งคืนครับไม่หวั่นไม่กลัวอยู่แล้วครับ คว้าเตะข้าครับชัดข้าเข้าไป ชัดให้ย่างมันลมนี่เตะโคนยางครับโคนให้ยางมันลมนะครับโอ้ สูงยาวกว่าอย่าไปกลัวครับถ้ารู้วิธีจัดการครับแข้งขวา double แข้งครับทางด้านของดัสกร ยืนมวยเอาไว้อย่างดีครับทางด้านของมิเชลครับมิเชลจะเดินเข้าหาแข้งขวาเตะขาครับดัสกรครับแข้งซ้ายครับ หมัดเข้ามาครับทั้งคู่นะครับเจอกันที่ออสเตรเลียครับแหมเกือบจะลืมบอกวันที่ครับ เจอกันเมื่อวันที่ 15 นะครับเดือนมีนาคมนะครับปี 2024 หรือปี 2567 นะครับ ที่รายการรูสมวยไทย 25 นะครับเอาละครับนี่เจออีกแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวขอดูช็อตนี้อีกทีครับคุณผู้ชมครับ แหมครับดูครับจังหวะนี้ครับ เข้ามาเข้าไปครับแล้วเจอครับโอ้โหพลิกเหลี่ยมครับกวาดลานครับ แม่ยักหงายภายหลังลงไปนั่งตึงอยู่บนพื้นเลยครับพัดพลกครับจังหวะนี้แม่ยักหงายคือล้มหงายไปทางด้านหลังนะครับ แคบเดินเข้ามาครับ ว่าไปเลยครับแข้งขวาครับ อย่าเหลาๆครับมิเชลครับเหลาๆเดี๋ยวนี้มีลบยาวเหลาและนะมิเชลนะ อย่าเหลาๆคืออย่าประมาทอย่าเลินเล่ออย่าทำอะไรโดยไม่ระมัดระวังนะครับ แม่เหลาแล่นี่ก็คืออีกแล้วครับแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายซาดไป เหมือนเดิมเอาเจอเอาเหลาแล้วครับ <laughs> เจอเตะข้าครับยักงายพึ่งครับแอบยักงายพึ่งล้มตึงอยู่บนพื้นเลยครับแม่เจอเตะยักงายพึ่งล้มตึงครับ บนพื้นเลยครับจังหวะนี้ แคบเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายมาครับขวาไปครับ ซ้ายสั้นมาเพียครับทางของมิเชล สับศอกซ้ายมิเชลครับเจอแข้งขวาดัสกรครับ ดัสกรผลักออกมาครับจังหวะนี้ เดินเข้าห้าครับ น้องดัสกรนี่โย่เป็นชาวจังหวัดเลยครับแต่ว่า ยายไปพ่อแม่แม่ครับไปกับแม่ยายไปเทออสเตรเลียตั้งแต่เด็กครับ จังหวะนี้แข้งซ้ายไม่โดนขวาคืนครับ หลบได้ดีครับ เอาละครับนี่คือวิธีการสู้กับมวยที่สูงยาวกว่าครับแข้งขวาครับ การรับมือกันนะครับ เดินเข้าหาครับ ออกแข้งยังไม่โดนครับต้องเข้าไปแค่เลยหนึ่งเบ้านี่ครับโอ้กระโดดสับศอกเลยครับแล้วศอกโอ้โห จังหวะนี้ครับงัดศอกสวยครับ ยักเงี้ยงยักเงี้ยงยักเงี้ยงปลาดุกครับยักเงี้ยงปลาดุกเมื่อสักครู่จังหวะนี้แข้งขวาครับ ชัดเข้าไปพ่างเลยเทมงมาเดี๋ยวเตะเข้ามงครับ เก็บเดินมาครับด้านของ มิเชล แข้งซ้ายเตะขาครับดัสกรครับ อ้าวแข้งแรกแข้งครับผมจังหวะนี้ เข้ามาครับ สับศอกซ้ายครับเจอแข้งขวาคืน ยิ้มเลยครับหมดยกที่หนึ่งครับเม็ดเวลาครับ แม่ โซ่ได้ดีครับโซ่ได้ดีครับ พันนี้ มาแล ริงเกิลกันว่าครับพันนี้ มาดูริงเกิลกันดีกว่าอ้าว <laughs> ตากล้อง ทีมงานตัดต่อและตัดออกซิอย่างนั้นครับ นี่ครับจังหวะสับศอกครับแล้วเจอแข้งขวาบันเสียนเลยครับ โอ้โหสวยงามครับเดี๋ยวผมลืมเอ็กโคเดี๋ยวครับจังหวะนี้นี่แข้งซ้าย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  เข้าขวามาไม่เจอเข่าซ้ายคืนคืนสะบัดศอกศอกศอกแล้วเจอกวาดพลิกลงลงลง ยังไงผึงผึงผึงล้มตึงอยู่บนพื้นพื้นพื้นแข้งซ้ายมาเจอขวาโต้โต้โต้แข้งซ้ายลำตัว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 เดินเข้ามาสับศอกเข้าไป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  เฉียงศอกไม่โดนโดนเจอแข้งขวาตามด้วยหมัดขวาขวาขวาเข้าซ้ายมาเจอเตะคืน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  แล้วมาดูจังหวะนี้นี่นี่นี่แข้งซ้ายไม่โดนโดนเจอขวาลงโทษคืนไปไปไป นี่แหละครับแหม ประหนึ่งว่า อันนี้เป็นมุกการพากย์เสียงของ นักพากย์สมัยก่อนครับเวลาเขาทำภาพ slow motion เขาจะทำเอ็กโคนะฮะ ซึ่งปัจจุบันเราไม่ได้ยินแล้วนะครับนี่ผมเอามาใช้ครับแข้งซ้ายครับจังหวะนี้ ว่าพลือครับว่าพลือขวามาครับทางของมิเชลครับแข้งซ้ายดัสกรสองครับเจอแข้งเจอโอ้สองมาครับจังหวะนี้ครับแข้งขวาครับขึ้นบันเซียนแม่สูงกว่าแต่ยกขาขึ้นโดนครับโอ้โหซ้ายไม่โดนครับเจอขวาโต้คืน แคบเดินหาครับหมัดขวาไม่ถึงครับ เก็บออกมาก่อนครับดัสกรครับจังหวะนี้ มิเชลว่าปรือครับถีบขวาครับมิเชล แคบเดินหาครับ ไม่หวั่นไม่กลัวครับ ว่าปรือครับว่าปรือครับแข้งขวาครับจะเจอศอกซ้ายเหมือนกันครับมิเชลนี่โอ้ใช้ศอกดีครับมิเชลครับ อย่างที่บอกครับนี่มือใหม่ทั้งคู่นะครับถีบขวาครับเมื่อสักครู่ครับซ้ายครับขวาชัดมาเจอมัดเอาศอกศอกเฉียงศอกโอ้ double ศอกเลยครับ double ศอกเลยครับเมื่อสักครู่ครับแม่ double พรกครับแข้งซ้ายหวดเข้าไปคนละหนึ่งผางครับ แคบเดินมาครับจังหวะนี้ แข้งขวาครับทางด้านของดัสกรซ้ายครับมิเชลครับ ไม่ปลือครับไม่ปลือ เก็บเดินมาว่ากันใหม่ครับ หยอกเย้าไว้ก่อนครับอ้าวหวดคนละหนึ่งแข้งแข้งซ้ายครับจังหวะนี้ครับสับศอกเจอเขา คนหนึ่งเขาคนหนึ่งศอกครับแหมมิเชลยิ้มหวานเลยครับมิเชลครับอ้าวมิเชลเหมือนจะมีโลหิตหลั่งไหลที่ปลายตาด้านขวาหรือเปล่าครับ มิเชลครับ เหมือนจะเลือดซิบๆนะครับใช่ไหมอ๋อไม่น่าจะใช่ครับมาศอกขวาครับผมดูผิดนะ เป็นร่องแก้มเฉยๆร่องตาเฉยๆครับแหมมิเชลสายหน้าบอกไม่โหลซึกได้นี่น้องบ้ามาเตะมาพนี้นั่น นะครับจังหวะนี้ ก็ส่วนสูงก็ยกขาแหมมันก็ลดทอนกำลังเหมือนกันครับอาเตะลูกนี้ครับ จังหวะนี้แข้งซ้ายมาครับอ้าวเตะไข่เลยไอ้จ้า เข้ามุมนะเข้ามุมพนี้ แหมโดนไขเลยครับไอ้ยาจุกเลยครับ แหม ก็ได้เวลาพักนะครับ อันนี้ชัดเจนครับแล้วดูอย่าไปเตะไข่เลยน้องเบ้า อย่าเตะไข่แล้วแบบนี้นะเดี๋ยวเพื่อนไข่ไม่จองเลยปันพื้นเนาะเอาแตกเอาแตกจริงด้วยครับเอาผมนึกว่าไม่แตกครับ แตกจริงด้วยนะทางด้านของมิเชลครับ ขอบตาบนด้านขวานะครับ แม่ผมก็ว่าอยู่ครับ นึกว่ามันเป็นที่ร่องไม่ใช่ครับแตกครับแข้งซ้ายครับด้านของมิเชลครับจังหวะนี้เดินเข้าห้าครับ วาปลือน้องบ้าวาปลือ แข้งขวาสเปดดัสกร ซ้ายมาครับมิเชล แข้งขวาหมัดขวาครับดัสกรครับแข้งขวาขึ้นสูงครับแหมมิเชลบอกว่าเอาเลยพี่บ้าเอาเลย เอาเลยจังหวะนี้ครับเดินเข้าหา วาปลือครับซ้ายไม่โดนครับ ซ้ายมาซ้ายโต้ครับ หมัดขวาครับดัสกร มิเชลเข้ามาครับหมัดขวาดัสกรครับเข่าซ้ายจากมิเชลแข้งซ้ายมิเชลแข้งขวาดัสกรหมัดมาเอาแลกแข้งกันเข้าไว้ครับเอาร้อยนัดครับร้อยนัดร้อยนัดผัดเผ็ดสตอกุ้งครับแข้งซ้ายครับซ้ายครับด้านของดัสกร double ซ้ายขวามาจากมิเชล เดินเข้ามาผมจังหวะนี้20 วินาทีสุดท้ายครับเอาแข้งขวาแลกกันไปว่าเดียว เดินเข้ามาครับซ้ายครับชัดเข้าไป วาปลือมิเชลวาปลือ มิเชลมิเชลไม่เข้าครับมานี่ครับเลือดไหลจริงด้วยครับแหม นี่ครับเข่าขวาแต่เจอแข้งโต้แข้งมาครับจังหวะนี้หมัดเข้าไปครับเอาสับศอก double ศอกแต่ไม่โดนติดแขนครับ ถอดหัวออกมาได้ดีครับทางด้านของดัสกรครับ แหมมิเชลเลือดไหลเป็นสายโลหิตเลยครับผมจังหวะนี้แข้งซ้ายครับ อ้าวหมดยกที่2ครับมัดเวลาเสียแล้ว แหกจริงด้วยครับ แหมผมก็ตอนแรกนึกว่ามันเป็น เงาจากขอบตานะครับแต่ไม่ใช่ครับแหกครับดูครับ จังหวะนี้เข้ามาครับ แล้วดู เรามาดูกันว่า มันเป็นจังหวะไหน นี่แข้งแรกกันไปคนละหนึ่งข้างข้างข้างแข้งซ้ายซ้ายซ้ายจังหวะนี้ศอกขวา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  มาดูมุมนี้นี่แข้งนี้หลบไม่พ้นโดนไข เตะไขครับจังหวะนี้แข้งซ้าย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  หมัดออกหมัดไปไปไป หมัดขวาไม่โดนโดนโดนเข่าซ้ายโยนมา สับศอกซ้ายซ้ายเจอแข้งขวาคืนหมัดขวาโต้โต้แลกกันไปคนละหนึ่งแข้งแข้งแข้งจังหวะนี้นี่แข้งซ้ายหมัดขวาขวาขวา นะครับ ตากล้องน่าจะจับไม่ทันครับจังหวะ เวียงศอกนะครับ ที่ดัสกรทำให้ทางด้านของมิเชลแหกนะครับ ก็ยกสุดท้ายครับเล่นกัน3ยกครับ ชกกัน3ยก ยกที่3ครับมาว่ากันไหมครับแหมก็ ขัดใจ ทางด้านทีมงานตัดต่อนะครับแหมตัดเอาช่วงที่ริงเกิลออกไปครับมาดูกันต่อครับแข้งขวาครับ จังหวะนี้ เข็บเดินหาครับทางด้านของแข้งขวาครับมิเชล เดินเข้าหาครับแข้งขวาครับ แม่มาครับเดินต้องเดินให้ติดเดินให้เลียดเดินเบียดกันเข้าไปครับ มาครับไม่เบียดก็ไม่ได้หมัดขวาครับทางด้านของดัสกรแข้งขวาดัสกรขึ้นสูงครับ จังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับมิเชลเจอทีบซ้ายดันไว้ทางด้านของดัสกรทีบขวาจากดัสกรครับ มิเชลว่าเพลือครับมิเชลครับมิเชลว่าเพลือ คือว่าอย่างไรครับแข้งขวาครับแข้งขวามาครับจังหวะนี้ครับเข้าซ้ายครับมิเชลครับ ถอดหัวมาครับดัสกร มิเชลเดินเข้าหาผมจังหวะนี้ ซ้ายไม่โดนดีครับทีบซ้ายครับ หมัดมาหมัดคืนครับ แลกกันเข้าไว้ครับแข้งซ้ายชัดเข้าไปหมัดขวาเข้าซ้ายครับ แข้งขวาชัดเข้าพ่างกันไปเดียว เขาชัดเข้าที่ลำตัวครับมันเตะเข้าที่ลำตัวครับทีบขวาครับทางด้านของมิเชล ดัสกรว่าพลือครับดัสกรครับ ทีบขวามาครับมิเชลครับ ดัสกรก็ ต่างรับจับทางครับ ไม่รีบไม่แคบแล้วครับผมจังหวะนี้ มิเชลว่าอย่างไรครับแม่เตะมาครับดัสกรแข้งขวาครับ มิเชลเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ แข้งขวามาหลบได้ครับเจอซ้ายโต้คืนลงโทษคืนไปครับ ทีบขวาครับทางของดัสกรครับ มิเชลว่าเพลอครับ แข้งซ้ายนะครับดัสกรครับมิเชลแข้งซ้ายมาเจอหมัดขวาดัสกรครับ จังหวะนี้ถอดหัวมาครับแม่ถอดหัวเก่งครับทางของดัสกรครับ ถอดหัวออกมาเก่งครับไอ้ฝรั่งนี่ล็อกไม่โย่เลยครับแม่ วาพลือครับวาพลือ เข้ามาครับศอกขวาครับเตะขวาคืนครับ เข็มเดินออกมาครับ footwork โชว์แล้วครับถีบขวาครับทางของมิเชลครับ ดัสกรแข้งขวาหมัดขวาครับสบายๆแล้วครับ ซ้ายขู่ไว้ก่อนครับถีบขวามาครับมิเชล หมัดขวาดัสกรครับเข่ามาเจอศอกซ้ายเจอแข้งขวาครับแข้งขวาครับเข่าซ้ายยังพยายามโต้อยู่นะครับทางของมิเชลครับแข้งซ้ายครับ เรียกว่ายังไม่ท้อไม่ถอยนะครับ ท้อเป็นฐานผ่านได้ก็เป็นเพชรแล้วครับจังหวะนี้ โยนเข่ามาครับทางของมิเชลครับ ดัสกรขยับออกมาครับจังหวะนี้ แข้งซ้ายครับหมัดขวาตรงครับดัสกรแข้งซ้ายมิเชล หมุนออกมาครับ วนออกมาครับ ว่าพลือครับว่าพลือ แข้งขวาไปก่อนครับทางของ เอ้ามีจระเข้ฟาดหางโชว์ครับดัสกรครับมิเชลบอกไม่เป็นไรนี่หายาไม่รู้สึกไรเลยนะแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายครับจังหวะนี้ มาครับว่าพลือครับ จับพลิกยังไงแม่พลิกไม่ดุดครับเอากอดไว้ก่อนครับตีเข่าซ้ายหนึ่งทีครับทางของมิเชล ใกล้จะหมดเวลาครับ จังหวะนี้ แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ หมดยกที่3ครับน้องดัสกรก็มั่นใจเลยครับ แล้วเหมือนทางด้านของทีมงานมิเชลเหมือนจะรู้สถานการณ์ตัวเองนะครับ จังหวะนี้ ดูครับแข้งซ้ายครับอันนี้หมัดขวาครับจังหวะนี้โยนเข่าซ้ายตามด้วยศอกซ้ายครับเจอแข้งขวาโต้คืนทันทีครับ คือโดนแล้วก็โต้คืนทันทีนะครับไม่ยอมปล่อยให้โดนอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ดูครับจังหวะนี้ศอกขวาขวาขวาเจอแข้งขวาคืนคืนคืน นี่จระเข้ฟาดหางหางแต่โดนแขนแขนแขนครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับในช่องทางของ YouTube อย่าลืมกด Subscribe ครับ Subscribe ใส่หอมแดงใส่ต้มยำครับ ในช่องทาง Facebook อย่าลืมกด Follow กดติดตามครับ ก็เป็นท่านของ ดัสกรเป็นฝ่ายชนะนะครับ อันนี้ น่าจะชัดเจนครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ